บ็ดกันบ่
ไปไปไปบ่ไปบ่
ไปบ่ เออสู้ไปโรงเรียนสู้เหรียญมวนกันบ่
โอ้ยมวน
โรงเรียนกูเหรียญมวนเนี่ย
เล่นยังวะ
เล่นเหรียญกันนี่แหละ
ว่าเล่นบอล
อืมเล่นเหรียญนี้มวนครับเล่นนี่ไปใส่เป็นกันเนาะ
เออไป
คุดชิงกันเดือนกันเนาะ
ไป เดี๋ยวเราไป ป้าป้าไปหาเล่นยิงปืนกัน
ไปไปไป
ผมมียังเรียนคือกันนะ
แบ่งไฟกันทุกคนมามึงสามเดี๋ยวกูมีสองเอาเดี๋ยวมาได้แล้วนะ
มา
มามา
ยิงมัน ตายตายตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเดี๋ยวไปลุก
ยิงยิงยิงได้แล้ว ยิงมันลงเลยยิงมันลงเลย มันยิงมัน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  เอายิงมัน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 
ยิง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 
ยิงมัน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 
โอ้ยเด็กน้อยมูนี่เนาะคนกำลังจีนอน เบิ่งก่อนนะ เออเอา
เออเดี๋ยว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 ไปหาจุดเคย โอ้ย ตายเสียดิก่อย โอ้ย หน่อยลายแท้ โอ้ยหน่อยลาย หน่อยลายแท้
ไปเอาไปใส่เบ็ดลิ้นคือมันเบื่อหรอไป
ไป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 
ไปไป
ข้ามลิ้น อ้าวเชียร์เดือนพ่อแม่
คอ คอคอ
คอลุก
เอาอันเดียว
ปลา อะไรหรอ
เอาเนี่ยปลานี่เฮาสุดยอดเลยนะ
เออไป แม่ เว้ย โอ้ปลาจะกินอะไรสิ
บักกอน
เฮ้ย
เอาบักเพชร เอาบักมังกร เอาบักปากมูสูไปใส่หน้าพี่เด้อเด้อไอ้สิไปใส่หน้าพี่ ไป
เฮ้ย ไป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 
ไปไปหน้าเดียวกันนี่ไป
ยัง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 เขายัง ไป
ไปใส่หมองไหนใส่หมองไหน
ไปแข็งกับใส่เด้อไป
ไปใส่หมองไหนใส่หมองไหนมูโต
ใส่ข้างหน้าก็ได้ตัว ใจเลย
เอามองปลาหลายๆเด้อ
เอาแบ่งกัน
เสียงก็หลายเด้อนี่เด้อ นั่นแหละพอเรื่องนั่นแหละ
ไปเอาคอคอเว้ยเอาคอ
กูได้มองแล้วเด้อปลาคอใหญ่อยู่มองนี่ล่ะใส่แม่งเลยมองนี่เลย ปลาคอใหญ่เด้อ นี่เด้อมองนี่เด้อ ละมันหมาน
ไปเด้อปลาข้อนี่นะ ใส่แมงโลด มามึงนี่แหละได้ปลาคอไปให้แม่ตำป่นนะ
แต่ปลาคอมันจะกิน อืม ฉันหมานเด้อปลาคอ
คุณได้ปลาคอเอาปลาดุกเดี๋ยวเอาไปให้แม่ตำป่น ไม่ได้ญี่ปุ่นเลยเฮ้ย
เฮ้ยได้ได้ได้ปูปูปู
เฮ้ย นี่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 
โอ้ยปูใหญ่ตัวนี้
นี่นี่นี่อีปูอีปูนี่นี่นี่
ของแท้ของแท้
นี่อีปู อีปูตายยังตายยัง ยังยังยังอันนี้อีปู
มึงดูไอ้ปูบ่
อันนี้มันอีปูตัวนี้
โอ้ย
ตายยังตายยังมันร้อนมันตายแล้วว่ะ
โอ้ยนี่บ่หมานมาบ่ได้จักตัวอยู่
พวกกูสอดนี่นี่เดียวแม่งบ่ได้เลย
ได้อยู่
ผมหา แต่ก็บ่ได้ดอกโอ๊ยไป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  โอ้บ่ได้เลยสักตัว